วันนี้เวลา 12:55 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรง ตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เรื่องการเกิดเนื้องอก อองโคจีเนซิส พระราชทานแก่นิสิตและคณาจารย์ ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยในวันนี้เป็นการบรรยายครั้งที่ 2 ในหัวข้อ กลไกการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาของมะเร็ง สำหรับเนื้องอกและมะเร็งในสัตว์ ที่เป็นโรคที่พบได้บ่อยขึ้นทางสัตวแพทย์ โดยเฉพาะในสัตว์ที่มีอายุมาก และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่มีอัตราเพิ่มมากขึ้น การศึกษาค้นคว้าและวิจัยด้านมะเร็งในสัตว์ จะช่วยรักษาและยืดอายุของสัตว์เลี้ยง โดยสัตวแพทย์และนักวิจัยจำเป็นต้องรู้และเข้าใจถึงกลไกของการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาของมะเร็งอย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะนำไปสู่การค้นคิดวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ในการนี้ทรงอธิบายถึงอุบัติการณ์ของโรคมะเร็งหลายชนิดที่มีการเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน
การเกิดโรคมะเร็งบางชนิด น่าจะเกี่ยวข้องกับสภาวะสิ่งแวดล้อมและไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป เชื่อกันว่าการเกิดมะเร็งส่วนใหญ่มีสาเหตุจากปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม เช่น สารเคมีหลากหลายชนิดที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อม
จากนั้นทรงบรรยายถึงกลไกและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น ขั้นก่อตัวและขั้นกระจายตัว ซึ่งมีความซับซ้อนในตัวเองทั้งสิ้น ทรงอธิบายถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการเกิดมะเร็งจากสารเคมี ซึ่งในขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ แต่เชื่อว่าจะสามารถแยกออกเป็น2รูปแบบ คือกลไกที่มีการทำลายหรือการเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรงทำให้เกิดการกลายพันธุ์และภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ตัวอย่างกระบวนการที่เกิดขึ้นจากสารก่อมะเร็งที่ทำลาย DNA โดยตรง เช่น สารอัลฟาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารพิษจากเชื้อราที่พบได้ในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆ และกลไกที่ไม่ได้มีการทำลาย DNA โดยตรง กลไกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงออกของยีน ซึ่งนำไปสู่การเกิดมะเร็ง อาทิ การขาดสารอาหารที่สำคัญ เช่น โคลีน และเมไทโอนีนก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งของตับได้ และในครั้งนี้ยังทรงบรรยายถึงชีววิทยาของเซลล์ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในหลักการ โดยเฉพาะกระบวนการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง ได้แก่ การเพิ่มขยายจำนวน การเข้าสู่สภาวะที่หยุดการแบ่งตัว และเข้าสู่ช่วงปลายของอายุขัยของเซลล์ หรือความชราภาพ และกระบวนการตายของเซลล์ ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสม และหากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้ ก็จะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งขึ้นได้ ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงศึกษาค้นคว้า และติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการด้านมะเร็งอย่างต่อเนื่อง ทรงรวบรวมข้อมูลต่างๆที่ทันสมัย อธิบายให้นิสิต คณาจารย์และนักวิจัย เกิดความเข้าใจในรายละเอียดพื้นฐานได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้า ด้านการรักษามะเร็งในสัตว์ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต
สำหรับไอโซ